สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรม ซึ่งก็คือกิจกรรมเช็คชื่อประจำเดือนนะ เดือนนี้เป็นเดือนกันยายนนะครับผมก็เช็คอินครบ 20 วันนะ ก็สามารถรับ skin หรือฮีโร่ถาวรฟรีได้นะครับ กิจกรรมเช็คอินชื่อนะนี่ได้ไอเทมนี้ก็มีบางวันที่ผมอาจจะไม่ได้เช็คอินนะครับผมก็ 23 วันและเพิ่งมารีวิวนะครับผมด้านขวานะ จะได้เป็นอีโมจิเช่า 5 วันนะครับผม อันนี้ครบ 5 วันนะ ครบ 10 วันเราก็จะได้เป็นนี่รูปโปรไฟล์อีชานะครับผมถาวรนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเอฟเฟกต์เช่านะครับ มีทั้งวิ่งวาร์ปนะครับผมแล้วก็สังหารนะ 30 วันนะครับผม ส่วนถ้าใครมีเงินเหลือก็ชดเชยได้นะครับผมครบ 20 วันและด้านซ้ายนะครับผมนี่เลยกิจกรรมมีจนถึงวันที่ 30 กันยานะครับผมนี่ได้ตาอัญเชิญนะเป็นถาวรนะครับผมกดเปิดนะ ก็จะมี skin ถาวร 2 อันนะเป็นของ fighter อะชื่ออะไรนะ <laughs> ผมไม่ได้ main fighter ไงยีน่าเนาะตัวที่ 2 เป็นยีน่านะตัวที่ 1 เป็นอาต้านะครับผมส่วนช่วงนี้ก็จะมาเข้าใหม่เป็นกิจกรรมของสลิม skin ใหม่นะครับผมใครยังไม่มีก็สามารถแลกเป็นฮีโร่ได้นะฮีโร่ถาวรเป็นสลิมแล้วก็ยิปเน็ตนะครับผมก็ยิปเน็ตก็เพิ่งเข้าไปนะเป็น skin ผีเปรตอะแต่ผมมีหมดแล้วผมก็จะเป็นลูกแก้วนะครับผมยืนยันไปใครไม่มีตัวไหนก็จิ้มกันได้นะครับเช็คชื่อกันได้ให้ครบ 20 วันนะครับผมใครมี 18 19 วันก็สามารถกดชดเชยได้นะกิจกรรมยังมียาวๆไปถึงวันที่ 30 นะครับใครยังไม่ทันก็กดชดเชยจำๆกันได้นะครับผมใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย